ขอเสียง ตำบลดูนะครับตำบลดูยกมือหน่อยครับได้ยินเสียงไหมครับ ขออนุญาตทำความเข้าใจกับนางรำทั้ง 500 กว่าชีวิตนะครับ ตอนนี้ที่เราเตรียมขบวนแล้วนะครับอ้าวนางรำทั้งหมดกลับหลังหัน อันนี้นะครับเราจะเริ่มพิธีเราจะหันหน้าเข้าอำเภอนะครับ เบื้องหน้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ของเรานะครับ เพื่อทำพิธีตรงนี้อย่างนี้นะครับ นี่คือตอนเราประกอบพิธี แต่ก่อนหลังจากเราประกอบพิธีเสร็จเราจะรำเราก็จะกลับหลังหัน นะครับกลับหลังหันไปทางทิศเหนือแล้วรำให้อำเภอเป็นฉากนะครับ เพราะว่าเรามารำหน้าอำเภอ นะครับตรงนี้นี่คือทำความเข้าใจกับนางรำทั้ง 500 ชีวิต ทีนี้นะครับขอทำความเข้าใจกับพี่เลี้ยงนางรำแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านขอความกรุณาว่าให้มาอยู่ฝั่งกลางครับให้มาอยู่ฝั่งกลาง ทางทิศเหนือ ทางทิศเหนือ นะครับทางทิศเหนือส่วนท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับบริเวณตรงกลางเราจะอยู่ตรงนี้มาจัดแถวตรงนี้นะครับ ในช่วงที่นางรำเรารำเราก็จะยืนตรงนี้อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะครับชมอยู่ตรงนี้เลยนะครับขอทำความเข้าใจอย่างนี้นะครับ เพื่อความสวยงามเป็นระเบียบแบบแผนที่สวยสดงดงาม วันนี้ถือว่าพวกเราได้เอาผ้าไทยของพวกเรามาโชว์นะครับลายลูกแก้วสวยๆนะครับ แต่ตอนนี้ ผมได้รับทราบว่า ผ้าประจำลายผ้าประจำจังหวัดศรีสะเกษไม่ใช่ลายลูกแก้วหรือลายอะไรนะครับ ตอนนี้เป็นลายสีพุทธเทศวน ซึ่งเป็นการผสมผสาน 5 ลายเข้าด้วยกันนะครับ เพื่อบอกเล่าประวัติ จังหวัดศรีสะเกษของพวกเรา วันนี้พวกเราเอาผ้านั้นมาโชว์นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยลายลูกแก้ว ลายดอกลำดวน ลายหมากจับ ลายดาวล้อมเดือน แล้วก็ลายปราสาทขอม สวายมาแล้ว